ผมไม่เคยคิดเลยว่าการเดินป่าคนเดียวจะกลายเป็นประสบการณ์ที่หลอนติดตาไปตลอดชีวิต ผมเข้าไปในป่าลึกแถวบ้านช่วงบ่ายแก่ๆ ตั้งใจจะไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดิน เสียงนก เสียงกาก็เริ่มเงียบลง อากาศเย็นเยือกผิดปกติ ผมรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ตอนนั้นเองที่ผมได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆลอยมาตามลม มันฟังดูเหมือนเสียงคนแก่กำลังพึมพำอะไรบางอย่าง ผมพยายามตั้งใจฟัง แต่จับใจความไม่ได้เลย ใครนะ ผมถามออกไป แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมา มีแต่เสียงลมที่พัดหวีดหวิว ผมเริ่มรู้สึกไม่ดี ตัดสินใจจะเดินกลับ แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งเหมือนหลงทาง ต้นไม้รอบตัวดูเหมือนกันไปหมด มืดลงเรื่อยๆ ผมเริ่มใจเสีย ตอนนั้นเองที่ผมเห็นกระท่อมเก่าๆ หลังเล็กๆ อยู่ไม่ไกล ผมตัดสินใจเข้าไปขอความช่วยเหลือ มีใครอยู่ไหมครับ ผมตะโกนถาม ไม่มีเสียงตอบ ผมค่อยๆ แง้มประตูเข้าไป ภาพที่เห็นทำเอาผมแทบช็อก ในกระท่อมมีแท่นบูชาเก่าๆตั้งอยู่ มีรูปภาพแปลกๆ และเครื่องรางเต็มไปหมด ทันใดนั้นเอง ประตูก็ปิดลงเอง ผมพยายามเปิดประตู แต่มันล็อกจากข้างนอก ผมหันกลับไปมองที่แท่นบูชา เห็นเงาตะคุ่มคุ่มเคลื่อนไหว ผมกรีดร้องสุดเสียง วิ่งไปชนประตูซ้ำๆ สุดท้ายผมก็หมดสติไป ผมจำอะไรไม่ได้อีกเลย มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนเช้า แสงแดดส่องเข้ามาในกระท่อม ประตูเปิดอยู่ ผมรีบวิ่งออกมาจากป่าแทบไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมไม่เคยกล้ากลับเข้าไปในป่าอีกเลย และผมยังคงได้ยินเสียงกระซิบนั้นแว่วๆอยู่ในหัว เสียงที่ตามหลอกหลอนผมไปตลอดกาล